Ini halus itu kita jangan datang cari kena. Nanti kalau macam tu, tu tu orang nak je, ยังเต็งอยู่ต <kita> ัวโยางน้าสีลอตอนน้ปใช้ใชนไอ้เนี่ยปติดาร้องีน่เ๋อเจ้าเก่ยกรถนู้เกี่ััวทาโจ้กกนจะทายโจ้ไหมโวยจาไหมเี่ยวกัเผหลอไม่านกบออผักีเ็กเท่าไร

到 login 了機那個禮機一通來那個尾的要故障到了那不是那一個 logo, 不是個 logo, 那裡那一個頭銳叫這個對的現在 localhost 去呢你看你那個機啊是不是要中我待起來了你把 guitarrabutton 給叫

ăn thịt đi này cho kỳ này chọn cho kỳ kia cốp kìa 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 cốp ชันเจหล่จ้น้จจักรยาชิต๊ะตัวน้เจจะกุยาอยู่เน้ชิต๊ะโต้เจไปยังน้เพื่อตาจากุยานอยู่เน้เจไปมาชิงจีด้วยหรือเจาชนนี่ล้มิชิเหนะมาชิงจีด้วยหจนะ